สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ นานๆจะได้อัดคลิปนะคะ 3-4 วันถึงจะปล่อย 1 คลิปนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเธอคนอื่นเข้าไปถึงไหนกันแล้วนะคะ เขาไปถึงไหนก็แล้วแต่เขานะคะ เราทำตอนที่เราว่างจริงๆ แล้วทำตอนที่เรามี power มีกำลังที่อยากจะอัดคลิปจริงๆนะคะ เพื่อนๆ บางทีเราคิดคอนเทนต์ได้ เราคิดหัวข้อหัวเรื่องได้ แต่ว่าอารมณ์ที่อยากพูดนั้นมันไม่มีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่มีอารมณ์ที่อยากพูดนี่เวลาเราเอามาพูดในหน้ากล้องเนี่ย มันจะทำให้เราพูดผิดพูดถูกพูดตกอยู่นั่นแหละ ลบแล้วลบอีกนะคะ มันทำให้เราอารมณ์เสีย แล้วก็บางทีเราพูดออกมาแล้วเราก็นึกไปด้วย เพราะเราไม่ได้อารมณ์ในการพูดนั่นเอง มันทำให้อรรถรสในการรับฟังของเพื่อนๆ ของแฟนคลับนั้นจะไม่มีอรรถรสนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆและแฟนคลับคนไหนนะคะ ที่เขียนคอมเมนต์มาว่าอยากจะติดต่อหน่อยนะคะ อยากติดต่อสาว Germany Variety เป็นการส่วนตัว สามารถติดต่อได้ที่ช่อง Facebook นะคะ ชื่อ Sao Bann takook นะคะ เมื่อก่อนช่องของเราก็ชื่อช่อง Sao Bann takook เหมือนกัน แล้วเรามาเปลี่ยนช่องเป็น Germany Variety นั่นเองนะคะ แล้ว Sao Bann takook นี่เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเขียนช่องทางการติดต่อส่วนตัวเพื่อเป็นการพูดคุยกัน ใครอยากระบาย ใครอยากคุย ใครอยากปรึกษาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราไม่คิดตังค์นะคะ เพื่อนๆ มาเป็น แฟนคลับของเราจะไม่มีค่าคิดตังค์จะไม่มีคิดเงินอะไรใดๆทั้งสิ้น เราจะไม่เอาเงินจากแฟนคลับนะคะ ถ้าคุณอยากปรึกษาเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเรามีความรู้เรื่องนั้นและเราสามารถตอบคุณได้ เราก็จะตอบคุณค่ะ ติดต่อได้เป็นการส่วนตัวที่ Facebook และ Messenger Sao Bann takook นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ คุณอยากพูดอะไรอยากปรึกษาอะไร ติดต่อมาได้เลยนะคะ เพื่อนๆเอาที่เราพูดได้เอาที่เราพอมีความรู้ที่จะให้คุณปรึกษาได้นะคะ อันไหนตอบได้ก็จะตอบนั่นเอง คลิปที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะปล่อยคลิปเกี่ยวกับการเกษตรของเยอรมนีนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นคลิปว่าทำไมฝรั่งถึงไปตกระกำลำบากที่เมืองไทย แล้วทำไมเขาไม่ยอมกลับประเทศตัวเอง ทั้งที่ประเทศ ต้นทางของเขานั้นมีรัฐสวัสดิการเยอะแยะเลยที่จะช่วยเหลือพวกเขา แล้วทำไมพวกเขาต้องไปตกระกำลำบากในประเทศไทย เพราะอะไรเราก็ได้พูดให้ฟังในคลิปที่แล้วผ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้คลิปนี้เราก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าบั้นปลายชีวิต ชีวิตในวัยชรา หรือชีวิตในวัยเกษียณของฝรั่งทำไมต้องไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วลูกหลานไปไหน ลูกหลานไม่ดูแลหรือลูกหลานไม่ดูแลค่ะเพื่อนๆตอบอย่างง่ายเลยเขาไม่ดูแลค่ะ 2 ทำไมพวกเขาไม่ดูแล เพราะพวกเขาไม่มีเวลาค่ะ วัฒนธรรมของฝรั่งกับวัฒนของเมืองไทยนั้นแตกต่างกัน วัฒนธรรมไทยลูกดูแลพ่อแม่ดูแลบรรพบุรุษเป็นการตอบแทนบุญคุณอันนี้คือวัฒนธรรมของบ้านเราประเทศไทย แต่วัฒนธรรมฝรั่งนั้นเขาไม่มีแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อพ่อแม่ถึงวัยแก่ชราลงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ทุกคนก็เดินเข้าบ้านพักคนชรา การที่คนไปบ้านพักคนชรานั้นไม่ได้หมายความว่าทุกคนอยากไป แต่ว่ามันจำเป็นต้องไป แล้วใครเป็นคนบอกเราว่าคุณจะต้องไปบ้านพักคนชรา ก็คือหมอที่รักษาเรานั่นเองนะคะ เป็นหมอบ้าน หรือหมอในโรงพยาบาลก็แล้วแต่เวลาเราป่วยแล้วเราไปโรงพยาบาล แล้วหมอก็บอกว่าอุ้ยอาการขนาดนี้แบบนี้อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วนะ ต้องไปอยู่บ้านพักคนชรา แล้วบ้านพักคนชราฟรีไหมของฟรีไม่มีในโลกค่ะ บ้านพักคนชราจ่ายเงินทั้งนั้นแหละค่ะเพื่อนๆแล้วจ่ายแพงด้วย พ่อปู่ของเราเคยไปอยู่บ้านพักคนชราจ่ายเดือนละ 4,000 ยูโรนะคะเพื่อนๆ 4,000 ยูโรนี่ก็เป็นเงิน 100,000 บาทต้นๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นประกันสังคมเขาจะช่วยจ่าย 50% แล้วเราเองก็จะช่วยตัวเราของหมายถึงว่าตัวคนชราคนนั้นก็จะต้องจ่ายเอง พ่อปู่ก็จ่ายเอง 50% พ่อปู่ก็จะจ่ายเดือนละเกือบ 2,000 ยูโรนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เงินบำนาญหรือเงินเกษียณน้อย คุณได้เงินเกษียณ 700 800 หรือ 1,000 คุณก็ไม่พอที่จะอยู่บ้านพักคนชรา เพราะฉะนั้นคนชราหรือคนป่วยในประเทศเยอรมนีทุกคนไม่ได้หมายความว่าทุกคนไปอยู่ เพราะเขาไม่มีเงินจ่ายนั่นเองเขาถึงไม่ไปอยู่แล้วทีนี้บ้านพักคนชราจะต้องเป็นคนแก่หรือคนชราเท่านั้นหรือไม่ใช่ค่ะ บ้านพักคนชราเขาก็รับคนป่วยด้วย คนป่วยในที่นี้บางคนอาจจะอายุ 20 กว่าหรืออายุ 30 กว่า 40 กว่าก็ได้ คือยังไม่เกษียณเลยแต่คุณป่วยไง ป่วยเสร็จแล้วไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วไม่มีคนดูแลคุณในบ้าน หมอก็จะเป็นคนบอกในเคสของคุณกรณีของคุณว่าเคสของคุณควรจะไปอยู่บ้านพักคนชราจะต้องมีคนดูแลนั่นเองนะคะแล้วทีนี้มาพูดอีกว่าในกรณีมีเงินเดือนน้อย มีเงินเกษียณเงินบำเหน็จบำนาญน้อย มีเงินไม่พอจ่ายไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลยแล้วไปอยู่บ้านพักคนชราได้ไหมในกรณีที่คุณไม่มีเงินนะคะหรือมีเงินน้อยเงินไม่พอแล้วคุณไม่มีญาติไม่มีอะไรเลยหรือบางทีมีญาติแต่รายได้น้อยเขาไม่สามารถมาออกค่าใช้จ่ายให้คุณได้กรณีแบบนี้คุณก็สามารถไปอยู่บ้านพักคนชราได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็สำนักการสวัสดิการสังคมของประเทศนั้นๆประเทศที่คุณพำนักอาศัยอยู่นั้นเขาก็จะช่วยเหลือคุณเองนะคะเขาไม่ปล่อยให้คุณอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแบบป่วยตายในห้องอย่างนี้นะคะแต่ก็มีคนชราหลายๆคนนะคะยอมป่วยตายคนเดียวในห้องในอพาร์ตเมนต์ในบ้านมีออกข่าวเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูในช่องของเยอรมนีเขา จะมีตรงนี้ออกรายการอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเล่าให้ฟังว่าไม่มีเงินนะคะเขาก็จะช่วยเราเช่นเดียวกันเขาจะดูเป็นกรณีเป็นเคสไปแล้วคนชราในประเทศเยอรมนีนะคะและก็ในประเทศอื่นๆเช่นเดียวกันนะคะเราคิดว่าอย่างนั้นหลายๆคนก็ไม่อยากที่จะไปอยู่บ้านพักคนชราทำไมเพราะอะไรคือเขาไม่อยากไปอยู่เขาสะดวกที่จะอยู่ในบ้านของเขาเขายอมให้คนที่มาดูแลคนชรามาดูเขาที่บ้านดีกว่าบางคนเลือกที่จะตายอยู่ที่บ้านว่ายังไงก็ไม่ยอมไปอยู่บ้านพักคนชรานะคะแบบนี้คือฉันจะอยู่ที่นี่ฉันให้ คนที่ดูแลคนป่วยมาหาฉันอย่างนี้แหละนะคะ แต่ในที่สุดแล้วคุณก็ต้องไป บางคนก็เลือกที่จะตายคนเดียวในห้องเลยนะคะ เพื่อนๆ เรามีเพื่อนดูแลคนชราคนป่วยนะคะ ที่เพื่อนทำ ambulance ที่ไปตามบ้านอย่างนี้นะคะ บางทีคนชรานี่ล้มอยู่บนเตียง แล้วก็ลุกขึ้นไม่ได้ เพื่อนเราก็ไปกดกริ่งกดแล้วกดอีก คนชราคนนี้ก็บอกว่าฉันได้ยินพวกเธอกดกริ่งนั่นแหละแต่ฉันลุกไม่ได้ คือตัวข้างหนึ่งอยู่บนเตียงขาข้างหนึ่งอยู่ใต้เตียงนะคะ เพื่อนๆแบบครึ่งครึ่งตัวอยู่บนเตียง ครึ่งตัวนั้นขาอยู่ข้างล่าง คือไม่สามารถที่จะเอาตัวเองลุกขึ้นได้นะคะ เพื่อนที่ดูแลคนชราคนนี้นะคะ ที่ทำงานนี้ก็เลยต้องแจ้งทั้งตำรวจแจ้งทั้งอะไรนะที่เขาหน่วยกู้ภัยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องมาทุบประตูเลยนะ แล้วก็ประตูก็พัง แล้วก็เปิดล็อกออกแล้วก็ไปดูเอาเขาล้มอยู่บนเตียงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะสังเกตว่าคนชรานั้นนะคะวัยเกษียณของฝรั่งเขาถึงกลับไปอยู่เมืองไทย เรายกแค่ตัวอย่างเมืองไทยนะคะ เราไม่ได้ยกตัวอย่างเมืองอื่นๆ หรือประเทศที่อยู่รอบๆเมืองไทย เราเอาเฉพาะเมืองไทยประเทศของเรา ว่าทำไมคนเกษียณเขามีเงินเดือน 1,000 ยูโร 1,200 ยูโร 1,300 ยูโร เมื่อในอดีตการเมื่อก่อนค่าเงินมันสูง มันแลกเงินได้เยอะ เขาก็เลยเลือกที่จะไปอยู่เมืองไทยไปแต่งงานกับผู้หญิงไทยสักคนหนึ่ง เพื่อให้ดูแลเขานั่นเอง เพราะพวกเขารู้ว่าเงินบำนาญของเขาเงินเกษียณของเขานั้น ไม่เพียงพอที่จะจ่ายบ้านพักคนชรานั่นเองนะคะ แล้วถ้าคุณมีเงินไม่เพียงพอ แต่คุณมีทรัพย์สิน เช่นมีบ้านมีอพาร์ตเมนต์ ถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายรัฐบาลก็จะให้คุณขายบ้านขายอพาร์ตเมนต์เพื่อจะเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายบ้านพักคนชรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆอยู่ต่างแดนเพื่อนๆต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ในบางกรณีบางเคสนะคะ ยกตัวอย่างเคสผู้หญิงไทยเลยนะคะ แต่งงานกับผู้ชายเยอรมัน แล้วก็มีลูก2คนนะคะ กลับไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ เพื่อนๆเที่ยวเมืองไทย เสร็จแล้วกลับมาแฟนเขาล้ม ถ้าภาษาเยอรมันจะเรียกว่า Schlaganfall เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสมองเส้นเลือดในสมองเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกอะไรอย่างนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วแฟนเขาไม่ได้สติ เขาก็เลยเรียกรถพยาบาลมาไปโรงพยาบาล เสร็จแล้วหมอที่รักษาเขาอะมาบอกเมียที่เป็นเมียคนไทยว่าสามีของเธอน่ะ ต้องไปอยู่บ้านพักคนชรานะเขาป่วย เขาไม่สามารถที่จะมาอยู่ในบ้านได้ ผลสุดท้าย รัฐบาลรถพยาบาลก็เอาเขาไปอยู่บ้านพักคนชรา แล้ว1เดือนผ่านไปนะคะ สามีของเขาฟื้นตัว ความจำเริ่มกลับมาเริ่มดีขึ้น เขาถามเมียเขาว่าเมียคนไทยว่า เธอเอาฉันมาอยู่บ้านพักคนชราทำไม ฉันไม่ได้อยากมาอยู่ที่นี่ เธอเอาฉันมาทำไม เมียก็บอกว่าฉันไม่ได้อนุญาตหรือมีสิทธิ์อะไรเอาเธอมา แต่หมอเป็นคนบอกให้เอามาแล้วรถพยาบาลก็เอาเธอมาส่งที่นี่ พอพาไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วเอาเธอมาส่งที่นี่เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ เงินในบัญชีของเขาซึ่งเป็นเงินออมรัฐบาลยึดหมดเลย แล้วทำไมรัฐบาลถึงยึด เพราะรัฐบาลรู้ว่าผู้ชายคนนี้ทำงานไม่ได้แล้ว ยังไม่มีเงินเกษียณ ถ้าป่วยตอนนั้นก็ยังมีเงินคนป่วยกิน แต่ว่าเงินนั้นไม่เพียงพอที่จะจ่ายบ้านพักคนชรา เขามายึดเงินในบัญชีเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ เพื่อนรุ่นพี่เล่าเอามาเล่าให้เราฟังต่ออีกทีหนึ่งพอเราเอาเรื่องนี้มาเล่าให้แฟนเราฟังซึ่งเป็นคนเยอรมันเราเอาเรื่องนี้ไปให้เพื่อนคนเยอรมันฟัง ไปเล่าให้เพื่อนคนเยอรมันฟังที่เป็นผู้หญิงนายจ้างแล้วก็บอกไม่เชื่อไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้รัฐบาลจะไม่สามารถยึดเงินคุณอย่างนั้นคุณต้องไปเซ็นเอกสารอะไรหรือเปล่าแล้วเอกสารที่เขาให้มาคุณอาจจะอ่านไม่เข้าใจเสร็จแล้วคุณเซ็นไปเอกสารนั้นเขายึดเงินในบัญชีคุณเป็นค่าใช้จ่ายหรือเปล่าอันนี้แฟนเราก็พูดอย่างนี้เหมือนกันแฟนเราก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่รัฐบาลจะยึดเราก็พูดกับเพื่อนรุ่นพี่ที่เล่าเรื่องนี้ให้เราฟังว่าพี่มันเป็นไปได้ยังไงคะที่เขาจะยึดเงินในบัญชีของเราเขามีสิทธิ์อะไรเขากลัวว่าเราจะไม่มีเงินจ่ายพอเขาเห็นเรามีเงินออมในบัญชีเขาเลยรีบยึดก่อนแล้วทีนี้น้องชายของสามีเขาซึ่งเป็นคนเยอรมันเหมือนกันต้องจ้างทนายนะคะเพื่อนๆว่าขอเงินคืนเพราะว่ากำลังย้ายอพาร์ตเมนต์กำลังทำครัวครัวไม่มีครัวที่จะทำกับข้าวเลยขอเงินที่รัฐบาลยึดไปมาทำครัวได้ไหมรัฐบาลจ่ายคืนมาให้แค่ 5,000 ยูโรนะคะเพื่อนๆ 5,000 ยูโรนี้ก็เพียงพอสำหรับการทำครัวแล้วเงินในการดำรงชีพทำยังไงมีลูกด้วยแล้วเมียก็ยังกินยังอยู่บ้านก็ต้องเช่าแล้วแฟนก็ป่วยอันนี้คือเป็นเคสที่แบบว่าบางทีเราก็คาดไม่ถึงอะไรก็เกิดขึ้นได้ในต่างแดนนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นทำไมฝรั่งเขาถึงเน้นเก็บเงินเน้นเก็บเงินที่จะอยู่บ้านพักคนชราแล้วบางคนนะคะเพื่อนๆอายุ80กว่าแล้วนะคะยังอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์คู่สมรสเสียชีวิตไปแล้วอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์จนนาทีสุดท้ายจนหมอบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วนะต้องไปเพราะว่าเขาจะไม่รีบไปจนเขารู้ตัวว่าเขาทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้แล้วเขาถึงตัดสินใจไปเพราะว่าจะได้ไม่ต้องจ่ายเยอะพ่อปู่ของเรานะคะเพื่อนๆอายุ88 89 ปีเหนื่อยมากเลยพ่อปู่ไปจองบ้านพักคนชรานะคะบ้านพักคนชราส่วนมากจะเป็นของเอกชนนะคะของรัฐบาลก็มีเหมือนกันแต่จะไม่ว่างเลยนะคะของรัฐบาลจะราคาถูกจะเป็นการช่วยเหลือคนจนช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยนะคะแต่ว่าห้องจะไม่ว่างเลยจะเต็มตลอดเพราะฉะนั้นบ้านพักคนชรา 90% ในต่างประเทศนั้นจะเป็นของบริษัทเอกชนหมดเลยราคาถึงได้แพงนั่นเองนะคะเพื่อนๆเขาก็จะชาร์จตามระดับตามเคสของเรานั่นเองแล้วก็ประกันสังคมก็จะช่วยจ่ายคุณด้วย 50% นั่นเองนะคะแล้วทีนี้ มาเล่าถึงพ่อปู่ต่อพ่อปู่เขาก็เลยไปจองบ้านพักคนชราของเอกชนเป็นห้องเดียวก็มีแต่ห้องโล่งๆแต่เราต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปนะคะเพื่อนๆเดือนละ 3,000 กว่าบาทนะคะมีอาหาร3มื้อแต่ว่า ทีวีโซฟาโต๊ะอะไรเนี่ยเราต้องซื้อเข้าไปเองเขามีแต่ห้องโล่งๆให้แต่จะมีเจ้าหน้าที่มาดูเรามาดูแลพ่อปู่24 ชั่วโมงผลสุดท้ายพ่อปู่ไปจองแล้วก็ไม่ยอมไปสักที1 เดือนผ่านไปก็ไม่ยอมย้ายเข้า2 เดือนผ่านไปก็ไม่ยอมย้ายเข้า3 เดือนผ่านไปจนบ้านพักคนชรานี่เขาบอกว่าจะมาอยู่ไหมคุณจองแล้วไม่มาอยู่หรือเปล่าผลสุดท้ายพ่อปู่ยกเลิกแต่การที่พ่อปู่ยกเลิกนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าพ่อปู่ไม่ต้องจ่ายนะพ่อปู่จ่ายเกือบ 10,000 ยูโรนะเพื่อนๆจ่ายทิ้งอะเกือบ 10,000 ยูโรเพราะว่าพ่อปู่ไม่ไปอยู่จนกระทั่งพ่อปู่ล้มนั่นเองนะคะเพื่อนๆพ่อปู่ล้มหน้าลิฟต์หน้าอพาร์ตเมนต์ของพ่อปู่เองแล้วก็มีเพื่อนบ้านเห็นเขาก็เลยโทรเรียก รถพยาบาล ทีนี้หมอก็เลยบอกว่าบอกกับพวกเราและก็บอกกับพ่อปู่เองว่าอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วนะ พ่อปู่ต้องมีคนดูแล 24 ชั่วโมง พ่อปู่ต้องอยู่บ้านพักคนชรา ก็เลยได้เอาพ่อปู่ไปอยู่บ้านพักคนชรานั่นเอง แล้วเราและแฟนเราก็อยู่ไกลกับพ่อปู่มากเป็น100 กิโลเมตรเลย เราก็เลยต้องย้ายพ่อปู่มาอยู่แถวแถวพวกเรา หาบ้านพักคนชราแถวแถวพวกเรา ในหมู่บ้านที่เราอยู่มีบ้านพักคนชราสองที่นะเพื่อนเออนะเพื่อนๆ เต็มหมดเลยค่ะ ไม่ว่างบ้านพักคนชราไม่ได้ว่างง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆ เราก็เลยติดต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านถัดไปผลสุดท้ายเดชะบุญเราได้ห้องให้คุณปู่อยู่ มีที่ว่าง แม้แต่เพื่อนฝรั่งในเยอรมนียังบอกเราเลยว่าอุ้ยเธอโชคดีมากเลย เธอติดต่อหมู่บ้านนั้นปุ๊บเธอได้ห้องว่างเลยเพื่อนฝรั่งทุกคนพูดอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆว่าทำไมได้ง่ายแท้ปกติแล้วบ้านพักคนชรานี่รอจองคิวกันเป็นเดือนหรือหลายเดือนเลยนะคะ เพื่อนๆกว่าจะได้ เพราะว่าห้องว่างยากมากเลย แล้วทีนี้เป็นช่วงพักร้อนใหญ่ที่เราจะไปเที่ยว เราได้จองทริปเที่ยวแล้วด้วยเป็นทริปที่เราจะไปลงเรือสำราญ เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราและแฟนเราทั้ง 3 คนพ่อแม่ลูกเลย ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้ลงเรือสำราญ เราได้คุยกับพ่อเป็นปีแล้วว่า เราจองทริปทัวร์แล้ว แล้วพ่อเคยพูดกับพวกเราไว้ว่า ไม่ว่าพ่อจะเป็นอะไรก็ตาม พวกเธอก็ไปเที่ยวเลย พวกเราก็เลยต้องรีบหาบ้านพักคนชราติดต่อบริษัทรับจัดงานศพในกรณีที่พ่อปู่เกิดเสียชีวิตในบ้านพักคนชรา แล้วในระหว่างที่เราเที่ยวนั้นเราไม่ได้อยู่ก็จะต้องมีบริษัทรับจัดงานศพมารับศพพ่อปู่จากบ้านพักคนชรานะ เบอร์โทรติดต่ออะไรนู่นนี่นั่น เพื่อนๆรู้ไหมว่าวันจันทร์เราจะต้องบินไปที่เกาะมาลตาเพื่อที่จะไปลงเรือสำราญที่นั่น เราเดินเรื่องของพ่อปู่เสร็จวันอาทิตย์ตอน1 ทุ่ม เสร็จทุกกระบวนการทุกขั้นตอนพวกเรายกภูเขาออกจากอกโล่งเลยโอเค พ่อปู่มีที่อยู่มีคนดูแล พวกเราก็ไปเที่ยวได้อย่างสบายใจ เพราะเราจองทริปเที่ยวแล้วตั้งแต่เป็นปี พ่อปู่ก็บอกแล้วว่าพวกเธอไปเที่ยวได้ไม่ว่าพ่อจะเป็นอะไรก็ตาม ผลสุดท้ายพ่อปู่ก็เลยอยู่บ้านพักคนชรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมฝรั่งต้องไปอยู่บ้านพักคนชรา สรุปอีกที การไปอยู่บ้านพักคนชราต้องเป็นคนชราหรือไม่ไม่จำเป็น เป็นคนป่วยก็ได้ คนทุพพลภาพ คนหนุ่มคนสาวที่ป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ บ้านพักคนชราไม่ฟรี คุณต้องจ่ายแล้วราคาแพงด้วยนะคะ ราคาเท่าไหร่นั้นอยู่กับระดับความป่วยของคุณ ว่าคุณต้องให้เขาดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องมาดูตลอดเวลาอันนี้คือเคสอาการหนัก อย่างพ่อปู่ของเรายังทานข้าวเองได้อยู่และพ่อปู่ไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์นะคะ แล้วทีนี้มันจะยาวเกินไปนะคะ เพื่อนๆเราจะมาเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศการอยู่ในบ้านพักคนชรานั้นเป็นอย่างไร และในกรณีที่คุณไม่มีเงินจ่าย แต่คุณไปอยู่บ้านพักคนชรา แล้วสำนักงานสวัสดิการสังคมเขาช่วยเหลือคุณคือจ่ายแทนให้คุณ แล้วเขามีวิธีเอาเงินจากคุณอย่างไร เดี๋ยวจะมาบอกคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ